เราต้องทำยังไงอ่ะ อันเนี้ยแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยอันนี้เอาเคียวไม่ได้ เอา เคียวมาทำอะไร
If you were really a hero, you wouldn't keep hiding.
หากเธอเป็นฮีโร่ตัว จริง เธอจะต้องเอาแต่หลบซ่อนสิ เงียบได้ไหม น้องจะเป็นคนกำหนดชีวิตน้องเอง ไม่ต้องพูด เธอกำลังทำอะไรน่ะ เอ๊ะ หรือว่าเราตัดให้ทอนด้าเหรอ ใช่ป่าวะ เฮ้ย ถ้าเราตัดจากข้างหน้าไม่ได้แสดงว่าผมว่าเราอาจจะยื่นตัดจากข้างบนได้หรือเปล่า อันนี้ เฮ้ยจุ๊บ โอเค แล้วก็ยังไงวะ เออเนี้ยไปยังไงวะ อันนี้ก็ต้อง ชึบ อ๋อ เอาเป็นทางเดินได้ใช่ไหม ได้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  เรียบร้อย มึงเอ้ย โดนตัด เสื้อ ไม่ไม่ไม่ ไม่ ทอนด้า โดน เออ เธอทำอะไรลงไป เธอทำอะไรลงไป เธอจะต้องเสียใจกับเรื่องนี้ เฮ้ย เรา อันนี้ไม่ได้แล้วอะเลิกทำเรื่องไร้สาระได้แล้ว ออกมาเถอะแม่หนูน้อย เฮ้ย แล้วมันไปอยู่ข้างบนแล้วอะทำไงเนี่ยทีเนี้ย ยังเดินได้อยู่แล้วก็ทำไงอะอันเนี้ย แป๊บนึงนะ สับคันโยกลงมา แล้วก็ทำไงต่อซิอันนี้ น้องมาทางนี้เหรอ
There you are.
อยู่นี่เอง อ๋อ แล้วเราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนเหรอ เอ้ย แล้วทอนด้ามันก็วิ่งตามมาสิอย่างงี้ เอ้ย อย่าเพิ่งรีบร้อน อะ บ้าเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  ถ้างั้นตรงนี้เราต้องวิ่งยาวเลยใช่ไหม เราต้องวิ่งยาวเลย เราต้องวิ่งยาวเลย โอเค โอเค วิ่งยาวเลยนะ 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 เฮ้ย ชึบ ชึบ แล้วก็ต้องเข้านี้ ปุ๊บ โอ้โห อือหือ อือหือ เป็น pattern เป็น pattern เกือบไปแล้ว อันนี้ทำไง เฮ้ย อ๋อ ไม่ไม่ไม่ มันมีทางลง มันมีทางลงอยู่ข้างล่างตรงนี้
Aren't you tired of hiding?
เธอไม่เบื่อที่ต้องหลบหลบซ่อนๆแบบนี้งั้นเหรอ เบื่อ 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 เบื่อมึงเนี่ย
See?
เฮ้ย เฮ้ย
Not just you
เห็นไหม
the rules.
ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่แหกกฎได้ เราต้องทำยังไงตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ เดี๋ยวแป๊บนึง มานี่ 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 มาใหม่ดิ มาใหม่ ตอนนี้ฉันเบื่อแล้ว ฉันจะทำให้เธอเห็น เลื่อย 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 โอเค เอาแค่แบบพอดีพอ ผมว่าไม่น่าเหมือนไอ้ตรงเรือ เพราะว่าอันนี้ผมว่าถ้ายิ่งเลื่อยมันก็ยิ่ง มันก็ยิ่งจะหักเรื่อยๆนะฮะอันนี้
Decided to
เธอตัดสินใจที่จะเป็นคนตัดไม้งั้นเหรอ นั่นไม่ได้ช่วยอะไรเธอหรอก เฮ้ย มันต้นไม้มันเอ็นแล้ว ต้นไม้มันเอ็นแล้ว ต้นไม้มันเอ็นแล้ว เออ เออ ไม่ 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 เฮ้ย ทอนด้าเป็นไรไหมเนี่ย เราตัดเชือก เราตัดเชือกได้ ตัด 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 ตัดไม่ได้ ตัดมาทางนี้ ดึง ดึงมาทางนี้ ดึงมาทางนี้ ตัด ดึง เออ เธอจะต้องเสียใจกับเรื่องนี้ ไปซะ ไม่ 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 พูดมาก พูดมาก อย่ายุ่งกับเขา นี่เธอ
Go away.
ไปซะ ไม่ เธอตายแน่ ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว จะทำอะไร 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 เขาจะจับเธอได้สาวน้อย ตอนนี้มันจบลงแล้ว ไปไหนแล้ววะ ทอนด้ามันไปไหนแล้ววะ ไปแล้วเหรอ ไปแล้วปะ อันนี้ดึงได้2เส้น เหลืออีก3 อันนี้บอกเลยนะ ต้องไปไหนต่อ มันทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมแผ่นดินไหว เฮ้ยไปก่อนแล้วนะไปก่อนแล้วนะเฮ้ยทำอะไร โอ้โหเป็น superhero landing เลยมึง โอ้โหต้องรีบข้ามแล้วกระโดดโอ้โหใครจะไปรู้ว่ามึงมีพลังแบบซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนั้น <laughs> โอเคโอเครีบวิ่งแล้วกระโดดโอเคหลังจากนี้มันน่าจะไม่จับเราแล้วมันน่าจะโชว์พลังแบบซูเปอร์ฮีโร่ โอเคโอเค โอ้โหมึงขำได้สารเลวมากไอ้หมอนี่ อะไรอะไรอะไรอย่าขำเยอะอย่าขำเยอะดิ อย่าขำเยอะดิเดี๋ยวกูขำทีหลังนะหัวเราะทีหลังดังกว่านะเพื่อนเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมอันเนี้ย โอ้โหมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยอันนี้ อุ้ยแล้วไงอันเนี้ย เอา ยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ย เฮ้ยจะเชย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 เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่มีที่หลบซ่อนอีกแล้ว โอ้โหนั่นน่ะดิ ถ้าเราลงมาตรงเนี้ย ทอนด้าต้องการแก้แค้นไม่มึงเลยมึงเลยมึงเลยอันเนี้ย อ๋อกระโดดไม่ได้ โอเคโอเคกระโดดไม่ได้อันนี้ผมลองผิดลองถูกดูไงว่าน้องก็จะกระโดด เกาะเส้นลวดได้ไหมเส้นได้เส้นได้ แป๊บหนึ่งนะสรุปคือไม่ได้นะผมว่าไอ้ปูนแดงๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะทุบได้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องให้เขามาทางนี้ ปัง โอเค แล้วต้องล่อเขามาข้างล่าง วนไปแล้วก็ขึ้นไปข้างบน โอเคครับผมโอเคครับผม ทางนี้ทางนี้ทางนี้
You're about
ไม่ออกไปให้พ้น อย่าเชียวนะเธอมันคนไร้ค่าอย่านะไม่ ทางนี้รอบนี้ทางนี้โอ้ยไม่ทันว่ะว่ะถ้ากรณีอย่างนี้ต้องทำไงวะไม่ทันว่ะแม่งโดนจับหลายรอบมากเลยนี่ไม่โปรเลยไม่เซียนเลยนะ <laughs> ไม่เซียนโอเคแต่ยังเหลือเชือกอยู่2เส้นนะอันนี้ต้องทำยังไงวะเพราะว่ามันต้องใช้ฝั่งนู้นด้วยฮะ กระโดดข้ามไม่น่าได้วะนี่ผมว่าไม่น่า work แสดงว่าต้องให้เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนสูงๆเลยแล้วก็ต้องรีบวิ่งลงมาเงี้ยเหรอ ใช่ป่าวะทันป่าวะนี้แป๊บหนึ่งนะขอลองผิดลองถูกแป๊บ เพราะว่าเล่นเกมไม่เก่งนะต้องขออภัยนะอาจจะเห็นตายเยอะหน่อย <laughs> แล้วก็วิ่งยาวเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้ว่ะ เพราะว่าตอนที่เขาวิ่งมาตรงกลางเหมือนเขาจะเอ้ยแต่เมื่อกี้ตอนที่เขาห้อยลงมาจากข้างบนอ่ะเหมือนจะได้ยินเสียงปักอยู่เมื่อกี้ <laughs> เป็นไปได้ว่าจะต้องทำให้เขาหัวโหม่งกำแพงเรื่อยๆเพื่อให้เกิดการมึน เป็นไปได้เป็นไปได้อันนี้ลองอันนี้วิ่งมาปุ๊บ แล้วก็ปัก ใช่ไหมเกี่ยวไหม เกี่ยวไหมคุณผู้ชมว่าไม่รู้ฮะลองดูก่อน หรือว่าล่อมาแค่ชั้น2ก็ได้วะเดี๋ยวรอบหน้าผมลองชั้น2แล้วกัน ปัก กี่รอบแล้วเนี่ย3รอบแล้วนะ ทางนี้ทางนี้ข้างบนข้างบนลองมั่งลองมั่ง จะเป็นทอนด้าหรือกู ที่งงกันก่อนตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามันถูกต้องไหมอ่ะแต่ว่า ตอนที่เราลงมาข้างล่างแล้วตอนหัวเขากระแทกคือมันแบบดูมีอะไรมากที่สุดแล้วมันดูมีแบบว่า มันดูมีความเป็นไปได้อะฮะ ไม่แน่ใจนะฮะนี่ผมไม่แน่ใจ เนี่ยชนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไง เออเมื่อกี้เหมือนจะมีเสียงอึกอึกอึก <laughs> ทำถูกป่าวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะชั้นพวกนี้มันมีอะไรป่าวะอ๋ออิฐนี่ไงใช่ไหม เออถือได้ใช่ไหม อ๋อแล้วทำยังไงอะ ปาใส่อันนู้นเหรอ
There's no way out.
ไม่มีทางออกไปไหน
Side.
เธอเป็นของฉันเอาทำไมทอนด้าแม่งหิ้วไปทางนู้นวะยินดีด้วยเธอเดินเข้ามาในกับดักของฉันแล้วยอมแพ้ซะสาวน้อยแล้วทำไมมันถึงไปกระแทกอยู่ฝั่งนู้นวะ ทำไมตอนเราปาหินไปปุ๊บแล้วมันไป อ่ะ
No, I refuse to believe this.
มันใช้เสียงเหรอโอเคโอเค ก็ดูต้องนานอันนี้อย่ายุ่งกับเขา กูบอกแล้วหัวเราะที่หลังดังกว่าเธอกล้าดียังไงเธอเป็นหุ่นเชิดหุ่นเชิดของฉันแท้ๆโลกนี้ฉันเป็นคนสร้างกฎของที่นี่ ฉันจะบดขยี้เธอ มานี่นะไม่มา บอกเลยกูดื้อกูดื้อมากเฮ้ย ฉันจะเป็นคนสร้างเธอพระเจ้าของเธอยังไงล่ะ ไม่ไม่มึงไม่ใช่พระเจ้าเด็กบ้าเธอจะไม่เป็นอะไรทำตามที่ฉันบอก
Die, will you?
เธอจะตายเหรอตายไอ้หมอนี่ชักไม่ชอบแล้วนะ ฮะยังไงกันวะ อันนี้ทำไงเนี่ยอันนี้ทำอะไรก่อน กระโดดลงไปเหยียบหัวทอนด้าเหรอใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ป่าวะ ใช่เหรอ คือแต่คือมันไม่มีอะไรให้เราเล่นแล้วนะตรงเนี้ย อ่ะลองดูลองดูตายมาเยอะแล้วไม่มีอะไรจะเสี่ยงแล้วอ่ะ เฮ้ยใช่ อะไร
Go away.
ไปซะ แค่ไปไปซะได้โปรด แล้วมันจะขาดให้ไหมเนี่ยชาติเนี้ย อ๋อต้องให้เขาแบบกระแทกด้วยโอเคขาดแล้วไม่ไม่นี่มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> กูบอกแล้วคำที่หลังดังกว่าเว้ย แตกพังหมดบอกเลยฮะจังหวะนี้พัง เละเละเป็นขี้ เอาดีเอาดีไม่ให้อิสระน้องเหรอเอาแล้วทอนด้าอย่างงี้ก็โดนทับดิ ชิบหายแล้วไม่เหลืออะไร <laughs> เราไม่ได้จะช่วยทอนด้าหรอกเหรอ โอเคจบบทที่4นะฮะโอ้โหถือว่ายาวนานมากอันนี้ บทที่5กลับบ้านนะฮะ เฮ้ย เอาว่า อะไรดูดิมึงจะพูดอะไรต่อเอาดิเอาดิ อยากรู้เหมือนกันจะพูดอะไรจะพูดอะไรเฮ้ยน้องเป็นอิสระแล้วน้องนั่งชิลมากอันนี้ คือไงอะ เดินเล่นได้แล้ว เฮ้ยไม่มีไอ้นักพากย์นั่นแล้วฮะ เฮ้ยไหนมาดิไหนมาดิ เฮ้ยไม่มีนักพากย์แล้วฮะอุ้ยเกมสวยมากโคตรโล่งหูโล่งตาเลยฮะอันนี้ เฮ้ยแล้วคือเมื่อกี้ชอบฉากเมื่อกี้มากเลยที่น้องนั่งชิลแบบแกว่งขาเล่นตรงท่อนไม้อะ คือแบบน้องดูมีความสุขมากเลยอะ แล้วไม่เหลือใครแล้วเหรอ <laughs> ไม่มีใครเลยเหรอ หวัดดีเพื่อนๆเฮ้ยเงียบมาก อันนี้แต่ก็สวยมากเช่นกันอันนี้บรรยากาศโคตรได้เฮ้ยอันนี้มันเป็นอันนี้นี่ ไอ้คณะละครสัตว์อะผมจำกล่องได้เอ้ยอันนี้เป็น คนจากคณะละครสัตว์ป่ะ เราช่วยเขาได้ไหมเฮ้ยเราช่วยได้เราช่วยได้ เออช่วยได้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 ก็ดึงมาให้หมด เราจะปล่อยทุกคนเป็นอิสระเองเพื่อนเพื่อน นายจะเป็นอิสระแล้วเพื่อนเพื่อนรอแป๊บเพื่อนหมีด้วยนะรอแป๊บนึงเพื่อน นายเคยช่วยเราเราจำได้ อันนี้เป็นหัวหน้าคณะละครสัตว์นี่ใช่ไหมเฮ้ยเราเส้นสุดท้ายดึงเองด้วย โคตรเจ๋งเฮ้ยเหมือนน้องหัวเราะด้วยวะ เฮ้ยขอบคุณด้วยอันนี้ <laughs> ขอบคุณแบบเมืองพุทธ โอเค ปล่อยพี่หมีปล่อยพี่หมีช่วยพี่หมีด้วย นี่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 ช่วยพี่หมีช่วยพี่หมี ช่วยกันช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ โอ้ยหนักเกินไปเหรอ เขาชี้ไปทางนู้นมาโอ้โหแล้วน้องยกคนเดียวอันนี้น้องยกคนเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวมาทำไมเดี๋ยวทำไมการยกเมื่อกี้มันเท่ากับตอนที่มีหัวหน้าคณะละครสัตว์มาช่วยด้วยวะ คือเมื่อกี้มึงออกแรงปะเนี่ยเมื่อกี้มึงออกแรง แต่เมื่อกี้เขาชี้มาทางนี้นะเฮ้ยกล่องว่ะ อ๋อเขาดันให้เราปีนขึ้นไปด้วย เดี๋ยวหาวิธีช่วยน้องหมีก่อนว่ะอันนี้ ปีนก่อนปีนก่อน มาเร็วเพื่อนเราจะหาวิธีช่วย พี่หมีกัน เฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ขอแรงขอแรงมาช่วย ขอแรงมาช่วยเพิ่มอันนี้ ไปเพื่อนหัวหน้าคณะละครสัตว์ช่วยกัน คนละคนคนละคนเออสวยเพื่อนสวยเพื่อน เออ ดึง ทำไมหมอนั่นมันดึงเร็วเร็วเร็วจังวะ อ๋อดึงแค่ส่วนแขนให้ก็พอใช่ไหมแล้วเขาก็ดึงเองที่เหลืออีกแขนข้างนึง เออโอเค ได้ไหมได้ไหมได้ไหม สี่คนน่าจะพอแล้วมั้งเออสี่คนนี่น่าจะช่วยพี่หมีได้แล้วมั้งอันเนี้ย บัก หลุดยังเพื่อนเออโอ้โหหน้า <laughs> ทิ่มเลยเมื่อกี้เฮ้ยน่าจะช่วยพี่หมีได้แล้วมั้งเนี่ยอันเนี้ยเออไปช่วยพี่หมีกันหัวหน้าคณะละครสัตว์มาเร็วเพื่อน มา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 ช่วยพี่หมีกัน นี่มาช่วยกันแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว พี่หมีเขาชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้แล้วอันเนี้ย ไปเข้าคัสซีแล้วโอ้โห เออตัดรวดเดียวหมดเลยเป็นไงเล่า เออ น่ารักดีจัง อันนี้ ไปเพื่อนพี่หมี เฮ้ย ปีนหลังน้องหมี ขี่หลัง <laughs> ขี่หลังน้องหมีได้ด้วย โคตรน่ารักเลย อันนี้ อย่างกับขี่ช้าง อุ้ยแล้วเพลงโคตรล้านลาตอนเนี้ย เออ คือตอนช่วงหลังจากบทที่4ฮะ คือเพลงมันจะเข้า ค่อนข้างจะเข้าโทน dark นิดนึงนะ แต่คือตอนนี้คือแบบเพลงแบบล้านลามากเลยชอบว่ะ แล้วเราจะพาน้องหมีเดินไปไหนวะเนี้ย โอเค ไม่เป็นไรเดินไปเรื่อยๆก่อนละกัน ผมว่าอันนี้น่าจะไม่มีอะไรละ เฮ้ยวิ่งแล้ว ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรละ โอ้โหวิ่งชนยับเลยอันนี้ เออ คนพวกนี้เขาก็เก่งเนาะ เออ เพราะว่าตอนที่น้องแอบบี้อ่ะ เอ้ย คนนี้ทุกคนตอนนี้เป็นอิสระหมดแล้วฮะ ไม่มีเส้นด้ายคอยนี้แหละ เออ แต่ทุกคนนี่เก่งนะฮะ ตอนน้องแอบบี้หลุดจากไอ้เส้นด้ายแรกๆอ่ะ น้องยังแบบกระดุกกระดิกเดินไม่ได้ วิ่งไม่ค่อยออก <laughs> แต่คนพวกนี้แม่งพอหลุดออกมาปุ๊บแม่งเดินวิ่งได้เลย วิ่งปลอ โอเคเพื่อนพี่หมี ไป เฮ้ยชาวบ้าน happy ฮะ เป็นอิสระ เฮ้ยถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับเล่าเรื่องเกี่ยวกับอิสระได้ค่อนข้างจะดีเลยนะ เออ เฮ้ยแล้วก็เข้าฉาก background หลังวานี้ คือจบแล้วใช่ไหม บทที่5กลับบ้าน จบแล้ว Together we are not alone เฮ้ยน้องมาโผล่ <laughs> น้องมาโผล่หลังฉากด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยน้องสวัสดีด้วย เฮ้ยทำไมน้องหมาตัวนี้มาจากไหนเนี่ย แล้วน้องหมาป่าเราหายไปไหนแล้ววะ นี่น้องก้มหัวสวัสดีด้วย พี่หมีนั่งชิลเลย เฮ้ย bye bye ด้วยน้อง bye bye ครับน้องแอบบี้ จบแล้ว โอเค เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นจบนะฮะ ก็เป็นเกมเล่นสบายๆนะ ชิลๆนะฮะ puzzle แต่ละอย่างก็ไม่ได้เป็น puzzle ที่ยากนะ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะ เล่นเพลินๆสบายๆนะ ชิลๆนะ เป็นเกมชิลๆภาพก็สวยนะครับผม โอเค เราเป็นคนพูดแบบทิ้งท้ายหรือว่าสรุปใจความเกมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ก็คือจริงๆก็มันก็พอสรุปได้แหละในหัวเรา แต่เราแค่แบบว่าเขาเรียกไงนะ เรียบเรียงออกมาเป็นคำพูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ อาจจะเรียบเรียงออกมาแบบไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่นะฮะอันนี้ แต่ก็คือแบบผมก็เข้าใจใน control ในรูปแบบของผมนั่นแหละ ผมก็เข้าใจในแบบของผมนั่นแหละนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีนะครับนะ เป็นเกมชิลๆเล่นสบายๆนะครับ อย่างที่บอกกันไปนะครับ ภาพก็สวยด้วยนะครับนะ ถือว่าเล่นจบแล้วนะครับสำหรับเกม a jugglers Tale นะครับผมก็ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ดีๆนะครับอย่าง mod ภาษาไทยนะครับของเกม a jugglers Tale นะครับก็จากเพจไม่พร้อมไม่แจกนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ mod ดีๆอย่างนี้นะครับผมก็คงไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เล่าเนื้อเรื่องอะไรออกมาให้ฟังนะครับถือว่าตอนผมเล่าเนื้อเรื่องในช่วงแรกๆอาจจะมีติดขัดลิ้นพันกันบ้างนะนี่ต้องขออภัยด้วยนะคือเป็นคนที่แบบพูดไม่ชัดด้วยนะเป็นคนที่พูดไม่ชัดสายตาก็ไม่ค่อยดีนะพูดไม่ชัดสายตาไม่ดีแล้วก็ลิ้นก็พันกันบ่อยมากนะฮะอันนี้แล้วก็เป็นคนพูดเร็วด้วยเป็นคนพูดไม่ชัดเป็นคนพูดไม่ชัดแล้วก็เป็นคนที่พูดเร็วด้วยนะครับมาผสมผสานกันก็เลยกลายเป็นแบบกระตุกกระตักอย่างที่เห็นนะครับนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเดี๋ยวจะพยายามฝึกอ่านออกเสียงให้บ่อยๆขึ้นแล้วกันนะฮะโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับบางคนอาจจะเข้ามารับชมติดตามตั้งแต่ตอนแรก part แรกๆเลยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่คอยติดตามสนับสนุนกันมานะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็กดแชร์นะครับมีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับหรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างเลยนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยละกันนะครับเพจมีชื่อ ohhiyo นะครับพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไว้ว่าแฟนเพจโอไวก็ได้นะครับขึ้นเหมือนกันนะครับในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับแล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยละกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไรนะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม